นกเพลิงลำพอง
แล้วเอาลูกโป่งไปยัดใส่กางเกงทำไม
มันไม่ใช่ลูกโป่งนะแปะนี่มันกระเจียวตีนะ
กระเจียว แล้วทำไมกระเจียวบวมเป่งอย่างนี้อ่ะ
ก็ไอยาหมอญาติแปะไง บอกทาแล้วจะผงาดเป็นพญานกอินทรีลำพองไอ้เหี้ยแม่งยิ่งทายิ่งพองผงาดก็ไม่ผงาดดูดิเนี่ยใหญ่กว่าหัวแปะอีกเนี่ยไอ้ใหญ่มันยังพอยัดเข้าไปได้นะแปะ แต่พองนี่ดิ
อ่ะ
จะยัดเข้าไปยังไงมองอะไรไม่เคยเห็นเหรอ วายวายวาย นี่จะได้ตายตาหลับเอา
อาแปะก็ใช่อยู่แล้วนะ
แปะก็ใช่เหรอ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
แต่กูเป็นไงแปะโอ้แม่งเอ้ย นี่ ญาติฝ่ายไหนของแปะ
ไม่เอานะตี
สนิทหรือเปล่า
ตีงั้นเนี่ยแปะขอแล้วกัน
โอเคถือว่ายาเราแปะ
คุณองอาจ เนินโคกใหญ่ค่ะ
โอ้โห ดูสิ
เหมือน
แดงอย่างนี้เชียวเหรอเนี่ย คุณปล่อยไว้ได้ยังไงเนี่ยมันอักเสบนะเนี่ย
โอ้ใครจะไปปล่อยแล้วหมอมันขึ้นมาเองเนี่ย
ถ้ามาช้ากว่านี้ หมอบอกตามตรงเลยต้องตัดทิ้ง คุณเนี่ยมาเนี่ยโชคดีแล้ว
ขนาดตัดทิ้งเลยเหรอ
จ้า
โอ้ยแม่หมอที่นี่พูดเพราะเนาะ
นิดเดียว
เออมันเจ็บไหมเนี่ยหมอ
นิดเดียวเหมือนมดกัด
อ๋อเหรอ
จ้ะ
เอาหมอเอาเต็มที่เลยหมอขอให้หายอย่างเดียว
เออ หายอย่างแน่นอน อ่ะ
หายแล้วไม่ใช่ใช้งานไม่ได้นะ
หมอรับประกัน
เหมือนเดิม
จ้ะ
พูดเพราะทำไมหมอ หมอโอ้ยโอ้ยหมอนี่เฮียอะไรเนี่ยโอ้ยแตก
โอ้ย โอ้ย กล้วยแตก
โป่งแตกหมอโป่งแตกแล้ว
โอ้
โอ้ข้างในเปียกเลยข้างในโชกเลย นี่อะไรเนี่ยหมอ
โอ้อะไรนี่หมอก็มันแตกพอดีไง
กลิ่นลืมเลยเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โห
แล้วมันโอ้ย แล้ว
โอ้โห
มันเป็นไงอักเสบเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บมากหมอเจ็บมากตอนนี้เจ็บมาก
เหรอแล้วแสบหรือเปล่าแสบหรือเปล่า
แสบมากแสบ
เอา
นี่เป็นหมอไม่รู้เฮียอะไรเลยเนี่ย โอ้
อาการอย่างนี้หมอไม่เคยเจอ